สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักของครูนุชทุกคน ในสัปดาห์นี้สัปดาห์ที่ 18 หน่วยเมืองไทยที่รัก วันนี้เราจะเริ่มเรียนในสัปดาห์ แห่งการรักเมืองไทยของเรานะคะ หน่วยที่ 18 สาระที่เด็กๆควรเรียนรู้ สาระการเรียนรู้ในหน่วยนี้มีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ 1. ความหมายของเพลงชาติไทยและธงชาติไทย 2. เพลงชาติไทย 3. ลักษณะของธงชาติไทย 4. การประดับธงชาติไทย 5. การปฏิบัติตนในการเคารพธงชาติ และการร้องเพลงชาติไทยค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้เกี่ยวกับประเทศไทยของเราทั้งนั้น เพราะเราทุกคนเป็นคนไทย วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่อง ความหมายของเพลงชาติไทย และธงชาติไทยนะคะ ธงชาติไทยที่เด็กๆเห็นในภาพนี้นะคะ เหมือนที่โรงเรียนเราเลยใช่ไหมคะ ที่อยู่ตรงสนามฟุตบอลที่หน้าตึกอาคารมาริอาของเรา ซึ่งเราจะต้องเคารพธงชาติ ตอนเช้าเวลา 8 นาฬิกาตรงนะคะ เราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่หน่วยการเรียนรู้ใหม่นะคะ ในวันนี้เราจะเรียนรู้เรื่องสัญลักษณ์ของธงชาติไทยกัน น้องๆหลายคนคงสงสัยใช่ไหมคะ ว่าสัญลักษณ์สามสีคืออะไร ไม่ต้องห่วงค่ะ วันนี้ที่ห้องเรียนครูการดา จะมีคำตอบเรื่องนี้ค่ะ
ตั้งใจฟังนะคะเด็กๆ คุณครูก็ฟังเหมือนกันค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้อากาศดีนะคะ ไหนครูลองทดสอบความรู้นักเรียนก่อนเข้าสู่เนื้อหาดีกว่า ฝึกความช่างสังเกตกัน มีใครตอบได้ไหมคะ ว่าธงชาติไทยมีกี่สี
มีสามสีค่ะ
และมีสีอะไรบ้างคะ ใครรู้บ้าง
เด็กๆจำไว้นะคะฟังคุณนะคะ
สีแดง สีขาว สีน้ำเงินครับ
เก่งมากค่ะ แล้วความหมายทั้งสามสีล่ะคะ มีใครทราบหรือเปล่า ไม่เป็นไรค่ะ วันนี้ครูมีคำตอบมาบอก
ช่วงนี้ชี้แนะ
น้องๆ คะ สีต่างๆ บนผืนธงชาติมีความหมายดังนี้ค่ะ สีแดงหมายถึงชาติ ซึ่งหมายถึงพลเมืองไทยทั้งหมด สีขาวหมายถึงศาสนา และสีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์นั่นเองค่ะ นักเรียนคะ คนไทยทุกคนมีหน้าที่ต้องจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์นะคะ ดังนั้นธงชาติจึงแสดงถึงเอกลักษณ์ไทยทั้งสามด้านนี้ค่ะ ธงชาติแต่ละแถบสีจึงมีความหมายต่างๆ คือสีแดงนั้นหมายถึง ชาติ ซึ่งประกอบไปด้วยพลเมืองไทยทั้งหมดที่อาศัยในเขตแดนประเทศไทย สีขาวคือความบริสุทธิ์ของศาสนา และสีน้ำเงินหมายถึงสถาบันพระมหากษัตริย์
จบไปแล้วนะคะ เราได้เรียนรู้และรับฟัง เด็กๆสามารถย้อนคลิปกลับไปฟังอีกครั้งหรือกี่ครั้งก็ได้นะคะ
ยินดีต้อนรับ
จากคลิปที่คุณครูให้เด็กๆฟังไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ได้สอนเกี่ยวกับธงชาติไทย ธงชาติไทยมีกี่สีคะ สีเด่นๆเลยก็คือสีแดงนะคะ สีแดงมี2แถบนะคะ ข้างบนและข้างล่างนะคะ ซึ่งหมายถึงชาติ สีขาวมี2แถบเหมือนกันนะคะ ข้างบนและข้างล่างต่อจากสีแดงก็คือสีขาวหมายถึงศาสนา ความบริสุทธิ์ ความ ผุดผ่อง ความผ่องใส ความสะอาดนะคะ สีน้ำเงินเป็นแถบที่ใหญ่ที่สุดเลยนะคะ เด็กๆสังเกตเห็นไหมคะ อยู่ตรงกลางของธงชาติเลย สีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์ของเรานั่นเองนะคะ ธงชาติไทยมี3สี เด็กๆฟังดีๆนะคะ ธงชาติไทยมี3สี 1 สีแดง red สีแดง พูดตามได้เลยนะคะ 2 สีขาว white ขาว white ขาว 3 สีน้ำเงิน blue blue น้ำเงินนะคะ 3 สีนี้คือสีของธงชาติไทยนะคะ เด็กๆสังเกตและจำให้ได้ ธงชาติไทยมี3สีค่ะ คุณค่าพระวรสารประจำวันนี้นะคะ ในส่วนเรื่องของธง ประเทศไทยเรานั้นเมืองไทยที่รักนะคะ พระเยซูเจ้าทรงสอนให้เรามีความรักแท้ ความรักที่ไม่เห็นแก่ตัว ไม่หวังสิ่งตอบแทน ความรักที่มอบให้กับทุกคนนะคะ และความรักเนี่ยจะชนะทุกสิ่งทุกอย่างได้ค่ะ การแสดงความรักของเราที่มีต่อประเทศไทยนะคะ ก็คือการปฏิบัติต่อผู้อื่น เหมือนที่เราต้องการให้ปฏิบัติ เช่น เรารักเมืองไทย เราก็ช่วยกันดูแลเมืองไทย ฟังเพลงไทย กินของไทย ใช้ของไทย เที่ยวเมืองไทยค่ะ แล้วเราก็จะทำให้ประเทศไทยเรานั้นเจริญรุ่งเรืองและ มีวัฒนธรรมสิ่งต่างๆอยู่กับเราไปนานๆนะคะ เพราะว่าความรักนั้นมีคุณค่าต่อทุกๆที่ทุกอย่างเลยค่ะ และข้อที่ 13 ความกตัญญูรู้คุณนะคะ เราต้องรู้จักกตัญญูรู้คุณต่อประเทศไทยของเรา เมืองไทยของเรา เพราะพระมหากษัตริย์ต่างๆ พระองค์ท่านได้ทรงรักษามอบ แผ่นดินไทยไว้ให้เราได้มีที่อยู่ มีอาหาร มีบ้าน อยู่ในเมืองไทย ฉะนั้นเราจะต้องกตัญญูรู้คุณต่อประเทศไทยของเรา รักเมืองไทยให้มากๆนะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้ หน่วยฉันรักเมืองไทย เรื่อง ความหมายของเพลงชาติไทยและธงชาติไทยนะคะ เราได้เรียนรู้กันไปคร่าวๆแล้ว สำหรับวันนี้ เด็กๆสามารถติดตามกลับมาดูคลิปย้อนหลังเพื่อเป็นการทบทวนเกี่ยวกับธงชาติไทย ได้นะคะ และสำหรับวันพรุ่งนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเพลงชาติไทยนะคะ เพลงชาติไทยที่เด็กๆฟังทุกเช้าและเย็นนะคะ เราจะมาฟังใหม่พร้อมกันในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้คุณนุชขอลาก่อน ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย